โอเคแล้วในช่วง EP ที่2นะครับเช้านี้ผมก็ได้มาเห็นพี่ช่างนั่งเขียนแบบบ้านนะผมอยากจะขอดูแล้วก็ขอสอบถามเกี่ยวกับแบบบ้านได้ไหมครับ
ได้ครับ
นี่ก็เป็นแบบบ้านที่พี่ช่างได้ทำมานะครับจะเป็นประมาณนี้คือสวยมากๆแล้วทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ผมจะเอาไปแปลงเป็นแบบบ้าน 3D นะครับอยู่ในนี้มันก็จะเป็นแบบกระดาษเขียนเขียนเนาะคือมันก็ยุคเก่าแล้วแต่ว่าผมก็จะเอามาอัปเดตให้มันเป็นแบบแปลนบ้าน 3D ให้ทุกคนได้เห็นกัน ดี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 งามๆขึ้นนะครับผมอยากจะขอสอบถามนะครับว่าอันนี้ทำทำไมเหรอครับ
คือมันเป็นการเอาใจใส่ รายละเอียดให้ลูกค้า เพื่อลูกค้าจะได้มีความมั่นใจแล้วก็เข้าใจในเนื้องานที่เราจะสร้างให้ ไม่ใช่ว่าเราพูดไปอย่างทำไปอย่าง คือสิ่งที่เราสร้างหรือเราจะนำไปให้ลูกค้าเนี่ยมันต้องตรงประเด็นตามที่พูดคุยตกลงกันไว้ เหมือนแบบบ้านเสาเป็นยังไงอิฐเป็นยังไงแผ่นสันไทยที่ใช้มุงนี่เป็นยังไง เราต้องทำรายละเอียดในส่วนนี้ให้ลูกค้าเข้าใจมากที่สุด ก่อนที่จะตกลงทำสัญญากัน ลักษณะนี้คือการแจ้งให้ลูกค้าเข้าใจก่อนในเบื้องต้น คือรายละเอียดในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญ มาก ขั้นตอนหนึ่งที่เราจะละเลยไม่ได้ก่อนที่เราจะทำสัญญากับลูกค้า อันนี้คือมันเป็นรายละเอียดในเบื้องต้นที่เราจะสื่อให้ลูกค้าเข้าใจกับเราได้
งั้นขอสอบถามนิดนึงนะครับไอ้หลังบ้านหลังเนี้ยเนี่ยที่พี่ช่างเขียนเนี่ยมันตกที่หลังละเท่าไหร่ล่ะครับ
ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะเราทำตามแบบ ที่ลูกค้าส่งมาให้ตามความต้องการแต่เป็นเนื้องานของเรา มันจะอยู่ที่ราคา 280,000
280,000
280,000 ครับ
โอ้แล้วโอ้โห
ว่ารายละเอียดเชิงลึกในเบื้องต้นนี่มันจะเป็น ทางส่วนของลูกค้าส่วนหนึ่งแล้วก็ทางเราส่วนหนึ่ง มารวมกัน ถึงจะมาเป็นราคาตัวนี้ คือเขาจะยึดถือราคา 150,000 แล้วเขาจะมาเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆขึ้นมันก็จะตกเป็น 200,000 280,000
280,000โอ้280,000นี่รวมระเบียงด้วยใช่ไหมครับพี่ช่าง
ใช่ครับ
ปะโอ้โห มีเสาเหล็กยื่นกับหลังคายื่นออกมาอย่างนี้ด้วยนะครับทุกคน
ตามภาพ
280,000นะ
ตามภาพเลยครับ
ตามภาพเลยนะครับตามภาพเลย
อันนี้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงลึกคือมันเป็นรูปแบบคร่าวๆห้องกว้างเท่าไหร่อะไรยังไง
ครับ
รูปบ้านเป็นยังไงแต่รายละเอียดเชิงลึกพวกฝ้าสีไฟอะไรยังไงนะมันจะไประบุกันอีกทีหนึ่งกระเบื้อง ห้องน้ำจะใช้เป็นแบบไหนชักโครกหรืออะไรยังไงตัวนี้มันจะไประบุในขั้นตอนทำสัญญาอีกทีหนึ่ง
ครับ โอ้โห เนี่ยแหละครับสำหรับเรานะสตาร์ทอัพช่างก่อสร้างนะครับสำหรับ EP 2 ในช่วงเช้านะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละ ซึ่งวันนี้เราก็จะไปทำงานอีกช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้านี้เราไปทำงานอะไรเหรอครับพี่ช่าง
ไปปูกระเบื้องครับ
ไปปูกระเบื้องนะครับ
เพราะว่าเมื่อวันก่อน2 วันก่อนนะเทพื้นไว้ทีนี้ ฝนตกเกิดอุปสรรคนิดหน่อยก็เลยเพิ่งได้เริ่มวันนี้
ครับ นี่แหละก็รอติดตามชมได้นะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเรารับจริงทำจริงนะครับ ราคาเริ่มต้นที่150,000เป็นงานปูกระเบื้องต่อเติมนี้ก็ทำเช่นกันนะ สำหรับเราก็ไว้ติดตามชมสำหรับวันนี้นะครับ วันที่ 5 กันยายน ขอบคุณครับ ตอนเช้านะครับผมได้ทำเป็นสำหรับ Google Gemini นะ Gemini วิดีโอคือเราก็ต้องการที่จะขายบ้านในราคา150,000นั่นนะเรามาดูก่อนว่าผมเขียนไปอย่างเงี้ยแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง
บ่ราคาถูกก็ต้องขายหน้าข่อย confirm เลย
จริงบ่พี่ บ้านไม่ถึงล้านมีอยู่บ่หรือสิให้ข่อยนอนเฮือนน้อยติดแอร์ข้างไก่เคียดิน
อ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้ทำในช่วงเช้านี้ของวันที่ 5 กันยายนนะครับ เพื่อที่จะทำการขายอันนี้ออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะ
ใหม่สดๆจริง
63 ตารางงบ
สดๆซิงๆอะไรคือผมรู้สึกว่ามันดูแบบไม่ดูดีเท่าไหร่มันดูแบบไม่ดีอ่ะก็เลยแบบตัดส่วนนี้ออกไปแล้วมันทำได้แค่3วิดีโอเว้ยมันก็โอ้โหแตกเลยแล้วอันที่3มันก็แปลกๆมันไม่น่าที่จะแบบอันนี้เท่าไหร่นะ
ป้าอีหยังบ้านในสด 63 ตาราง งบแค่ 500,000 เท่านั้น
อ๋ออ๋องั้นเอาแค่ห้องเดียวบ่ประตูคงบ่มีดอกบ่เนี่ย
อ่ะอันนี้ก็อาจจะเกิดจากปัญหาที่ผมได้เขียนพร้อมของมันแบบ ไม่ดูดีมากเกินไปนะแล้วก็เราก็ตีแบบเป็นผู้ภาษาอีสานน่ะคือเพื่อความจริงใจในการเป็นภาษาถิ่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆผมควรที่จะใช้ภาษากลางแต่ว่าเราก็ตีตลาดไปหลายฝ่ายไว้ซึ่ง มันยังออกมาได้ไม่ดีพอแล้วก็รู้สึกว่าแล้วเราจะทำยังไงให้คลิปพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะต่อยอดไปได้มากกว่านี้ผมเลยตั้งใจว่าเนี่ยจะเอาคลิปพวกนี้เป็นตั้งต้นแล้วผมก็จะภาคตอนท้ายว่าเนี่ยมีจริงนะเว้ยสำหรับบ้านราคา500,000 3 นอน 1 น้ำ 1 โถง 1 ครัวอะไรประมาณนั้นเว้ยแบบวันที่ 5 นะซึ่งวันนี้พี่ช่างของเราจะพาไปทำอะไรที่ไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะเราก็ได้ติดต่องานในการทำโครงหลังคายังไงดีหลังคามันรั่ว ซึ่งเราก็ได้มาที่ส่วนนี้นะซึ่งถ้าเกิดมันมีแบบสถานะหลังนั้นลองดูดิว่าภาพมันเป็นยังไงแบบโอ้โห นั่นแหละ ก็สตาร์ทอัพช่างก่อสร้างก็จะค่อยๆไต่ไต่ไต่ขึ้นไปนะครับตามแบบ การเติบโตของมันแต่ผมเชื่อว่า ไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละมันจะเติบโตได้อย่างแน่นอนแล้วก็แก้ปัญหาสำหรับคนที่ แก้ปัญหาคนที่แบบโหผ่อนบ้านจนเกินตัวเกินไปทำให้เกิดเป็นหนี้ทำให้แบบประชาชนไทยเป็นหนี้อ่ะผมไม่อยากให้ทุกคนเป็นหนี้เว้ยเพราะฉะนั้นเราติดตามชมได้ครับวันนี้ ตอนนี้นะครับเรามาถึงหน้างานแล้วอ่ะเราก็เตรียมตัวที่จะปูกระเบื้องนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่ช่างครับ ตอนนี้พี่ช่างกำลังทำอะไรอยู่ครับ
เจาะรูน้ำออกครับระบายน้ำให้ลูกค้า
เพราะว่าตอนนี้ปัญหาที่เราเจออยู่ตอนนี้คือ น้ำมันไม่ระบายใช่ไหมครับพี่ช่าง
น้ำระบายไม่ทันครับ
น้ำระบายไม่ทันนะครับ เราก็เลยต้องเจาะรูเหมือนอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละครับเนี่ย แต่ยังไงก็ตามนะครับ ปัญหาได้รับการแก้ไขไปแล้วนะนี่ก็เป็นในส่วนของที่เราจะปูกระเบื้องนะครับ แบบกว้างกว้างมาก ประมาณกี่ตารางเมตรครับพี่ช่างอันนี้
160 กว่าตารางเมตร
ปูกระเบื้อง160กว่าตารางเมตรเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้กระเบื้องมาแล้วนี่กระเบื้องนี่ฮะ ปูนก็อยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าเนี่ยอยู่ฝั่งนี้อีกเห็นไหมเห็นไหม นั่นแหละ ก็เป็นในงานสวนที่เราจะได้เริ่มของวันนี้นั่นเองครับสำหรับสตาร์ทอัพช่างก่อสร้าง EP 2 นะไว้เรามาดูว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกในแต่ละวันนะเกือบลืมเลยแล้วปูนที่เราจะใช้ในการปูกระเบื้องเนี่ยเราจะใช้ปูนประเภทไหนล่ะครับ
ตาเสือ
ปูนตาเสือทำไมเราต้องใช้ปูนตาเสือครับพี่ช่าง
เหนียวทนทานดีครับ
โอ้มันเหนียวแล้วก็ทนทานดีเหมาะสำหรับงานปูกระเบื้องนะครับสำหรับแบบคนที่สนใจอยากจะปูกระเบื้องในส่วนแบบโหปูกระเบื้องอย่างนี้นะเราก็ต้องใช้ปูนตาเสือนะครับ แล้วราคามันเป็นอะไรยังไงบ้างล่ะครับ แฟนพี่ช่าง ราคาแบบดูดีไหม
ดูดีค่ะ100 กว่าบาท
100กว่าบาทต่อสอบใช่ไหมครับโอ้แล้วสอบหนึ่งนี่ก็ปูได้เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ได้เยอะค่ะ
ได้เยอะมากแล้วก็ในด้านของการใช้งานนะครับ การปูกระเบื้องเนี่ยมันก็ work มากๆนะถ้าจะใช้ปูนตาเสือในส่วนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับคนที่
ร้านนี้แหละค่ะที่เราจะปูเนี่ยค่ะร้านนี้
สนใจ ครับ ร้อยเท่าไหร่นะครับ106ตารางเมตร 160ตารางเมตรเนาะ
160 ค่ะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ พี่ช่างจะไปไหนครับ
ขึ้นทำแก้วหลังคารั่วให้เขาครับ
พี่ช่างกินอะไรอยู่ครับเนี่ย <laughs> นี่ครับนี่แก้วหลังคาในส่วนนี้นะครับเราก็จะขึ้นไปเนาะผมก็จะเอาไม้แป้นนะครับไม้แป้นตรงนี้นี่ครับเพื่อที่จะไป ใส่ไหนล่ะนั่งร้านนี่ครับนั่งร้านตรงนี้โอเค นั่นแหละ คืออากาศวันนี้ ร้อนแบบ ร้อนมากนะ แล้วคือด้วยความที่เราเป็นสตาร์ทอัพนะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่า โอ้โหแบบโอ้ย โอ้ย ดูดิ เป็นสตาร์ทอัพเนาะมันก็จะใช้คน น้อยหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในช่วงที่เราไปทำเป็นบ้านเป็นหลังๆเนาะเนี่ยแล้วก็มีนัดเซ็นสัญญาในวันที่14นะครับเราก็จะ ได้หาคนไปเยอะกว่าเดิมเนาะ ได้ครับพี่ช่างได้ครับ เราก็จะใช้คนมากโอ้ยใช้คนมากกว่าเดิมนั่นแหละ ตามเนื้องานนะครับ นะแฟนพี่ช่างเขาบอกว่าอย่างนี้เนาะ เราเป็นสตาร์ทอัพก็ต้องใช้คนประมาณนี้เพื่อที่จะลดส่วนต้นทุนแล้วก็มียังไงดีมีกำไรนะครับเข้าสู่บริษัทได้มากยิ่งขึ้นเนาะ ผมก็ตั้งใจที่จะให้บริษัทนี้มีเวลที่สูงขึ้นเยอะมากๆนะครับ อยากให้ growth ของบริษัท เพิ่มขึ้นมาก <sighs> รู้สึก จะ ดีใจนะเดี๋ยวผมจะพาไปชมเคาน์เตอร์ที่เราได้ทำไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะ คือเสียดายไม่ถ่ายนะครับเพราะว่าตอนนั้นยุ่งมากๆเลย ยุ่งมากๆโอเคเดี๋ยวผมก็ต้องขอเอา ไม้แป้นนะครับไปวางไว้ให้พี่ช่างเขาขึ้นไปบนหลังคานะ โอเคก็ เอาขึ้นได้แล้วนะ สองอันนะครับ แล้วก็นะเราจะพาไปชมในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับจริงๆถ่ายไว้แหละแล้วก็จะทำคอนเทนต์ลงแต่ว่า <laughs> ยังไม่มีเวลาที่จะไปทำในส่วนนั้นเลยเลื่อนออกเลื่อนเข้าได้นะครับแล้วเกิดเราพามาชมนี่ก่อนนะครับ เรียงกันเป็นตับ นี่ไอ้ตัวนี้ชื่อซูชินะครับโคตรอ้วนเลยเนี่ยดูมัน ดูก้นมันดิโอ้โห คืออยากตบมากเลยนี่ฮะเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวที่เราได้ทำเอาไว้นะยาว6 เมตรนะครับ ยาว6 เมตร นี่ เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับยาว6 เมตรนะ นี่ ยาวมากแล้วก็สวยมากนะครับจริงๆเรายังไม่ได้ ยังไงดียังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้อะไรนะ คือไม่อะคือตอนแรกที่ทำเราถ่ายไว้จริงๆก็จะเอาลงอะไร นี่เนี่ยส่วนนี้ก็ทำเอาไว้นะครับนี่ปกติมันจะเป็นรูน็อตนะอันนี้ไม่มีรูน็อตเลยเพราะว่าเราทำแบบทำไว้ปุ๊บเจาะแล้วก็เอาอะไรเนี่ยซีลปิดเอาไว้นะครับแล้วก็นี่เราจะเห็นว่าเราปูผนังด้วยไม้ระแนงซึ่งไม้ระแนงแบบมันจะเป็นสีด้านๆนะครับที่ทุกคนเคยเห็นกันแต่ว่าเราทาจนมันเงาวับอย่างนี้เลยทาแบบทับ 3-4 รอบได้แหละแล้วก็ทุกคนจะเห็นนะครับไม่มีหัวน็อต ไม่มีหัวน็อตเลยเพราะว่าเราเจาะปุ๊บแล้วก็เอาอะไรวะเขาเรียกมาแปะ ไม่ให้มันเป็นมีรูหัวน็อตนะครับมันจะไม่สวยแล้วก็เกิดความแบบอุ้ยเวลาเพื่อนบ้านมานี่นะแบบไม่มีหัวน็อตนะจ๊ะแบบสวยมากนะ <laughs> นี่ครับ พระเอกของเราเคาน์เตอร์ครัว6 เมตรนะทั้งหมดนี้เราทำเป็นค่าแรงประมาณที่30,000หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับประมาณ 30,000หรือเปล่านะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของที่เก็บของนะทุกคนก็น่าจะ <laughs> ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะส่วนอันนี้นะครับ สามารถที่จะตอนแรกมันมีเขียงนะตอนแรกมีเขียงนี่ไงเขียงของเขา เขียงคือก็สามารถวางใส่ตรงนี้ได้นี่ครับนี่ทุกคนจะเห็นว่ามันมีช่องนี้ก็วางใส่นี้ได้ตรงนี้ก็ ถ้าเกิดจะใช้เขียงก็ดันตรงนี้ออกดันตรงนี้เข้าอย่างนี้ได้เช่นกันนะครับ นี่แหละนี่แล้วก็เปิดน้ำตรงนี้ก็เป็นในส่วนของใส่ สไลด์นั่นเองนะครับ ส่วนช่องข้างในครับเราก็ยาแนวกระเบื้องนู่นนี่นั่นเอาไว้หมดแล้วนะคือสะอาดหมดจดทุกอย่างนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอันนี้ขออนุญาตเจ้าของบ้านนะครับ นี่เปิดมาอย่างนี้จะเป็น ในส่วนของเตาแก๊สนะครับซึ่งสวยสวยมากๆสวยมากๆส่วนช่องเก็บของนะก็ให้มาแบบเยอะมากๆนี่เราเผื่อไว้เพื่อที่จะแบบ ลูกค้าต้องการที่จะใส่ของนู่นนี่นั่นนะครับเราก็ทำมาไว้เช่นกันเนาะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงในส่วนของคอนเทนต์นั้นๆนะครับ นี่เรา ยาแนวอย่างนี้สวยมากๆนะครับสวยมากๆปูก็ปูชิดกันนะไม่มีตัวไหนแหว่งไม่มีตัวไหนเบี้ยวนะครับ ส่วนกระเบื้องนี้เป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่คือ โคตรหนักนะแล้วก็ต้องขอให้ความรู้นิดหน่อยนะครับสำหรับ คนไหนที่ไม่อยากให้กระเบื้องมันร่อนมันแตกง่ายนะแนะนำว่าวงเล็บเป็นกระเบื้องดินเผานะครับก็ต้องให้เอาไปแช่น้ำ เพื่อให้มันแบบไม่ดูดซับเนื้อน้ำจากเนื้อปูนจนเกินไปนะมันจะแบบเนี่ยเวลาเคาะนะเวลาเคาะ อันนี้คือปูนแน่นแน่นทุกอย่างถ้าเกิดมันไม่แน่นมันจะดังแบบป๊อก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 เหมือนเคาะประตู ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็จะแตกง่ายหลุดยากนะครับ เราก็ต้องแช่ประมาณ15 ถึง15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นเพื่อที่จะไม่ให้กระเบื้องมันร่อนนั่นเอง นี่ ครบจบ สวยงามยาแนวสีดำนะครับส่วนนี้ก็ประมาณยาว1.20 เมตร หนักโคตรๆนะเราก็ไปดูในส่วนของ อะไรนะหลังคากันดีกว่าครับว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง โอเคฮะทีนี้เราก็จะขึ้นไปบนหลังคาอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่ขึ้นอย่างนี้เลยแล้วก็การที่ผมจะถือแบบถืออะไรนะถือโทรศัพท์ถืออะไรเงี้ยในการขึ้นไปด้วยเนี่ยมันอาจจะยากนะครับผมจะต้องใส่กระเป๋าตัวนี้ที่เตรียมมาแล้วก็ปีนขึ้นไปอย่างนี้นะเราก็จะได้ไปเห็นในส่วนที่ ตัวผมเองอ่ะได้ขึ้นไปแล้วนั่นเองนะ ไว้รอชมเลยว่าเราจะไปทำอะไรในส่วนไหนนะครับเราก็ได้ปรึกษาพี่ช่างว่าเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้พังอย่างนี้เราจะแก้ไขยังไงนะครับ โอเคฮะเราก็ได้ขึ้นมาแล้วนะคือ ก็นอนอยู่ มัน โอ้ สูง นี่ฮะ ถ้าตกก็โอ้โหพระเจ้าโอเค เราไปดีกว่านะผมจะถือพร้อมกับกระเป๋าไป เราพี่ช่างบอกว่าให้เอา น็อตสันไทยไปนะครับ แล้วพี่ช่างก็บอกว่าถ้าเกิดเราจะเดินขึ้นไปบน สันไทยนะ บนเมทัลชีตเราก็ต้องเดินอยู่ตรงหัวน็อตเพื่อที่จะไม่ให้มันพังมันยุบมันอะไรมันรั่วของเขานะครับ เดินตามหัวน็อตไป แล้วคือ ผมหนัก70 โอเค ฮึบฮึบ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะครับ โหบรรยากาศข้างบนมันก็สวยดีเนาะ โอเค เราก็ต้องมาเดินในสวนนี้นะครับ โอ้ยโอ้ย โอเค อึ๊บ นี่ฮะตอนนี้มาอยู่ในส่วนของพี่ช่างแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายตอนที่พี่ช่างเขาแบบเขาแกะเขานี้ครับเราจะได้ให้ความรู้ด้วยว่าเนี่ยถ้ามันเกิดอะไรแบบนี้ เราจะได้แก้ไขในจุดไหนอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็มาอยู่ในส่วนของพี่ช่างแล้วนะครับพี่ช่างเขาบอกว่าเนี่ยอย่าเพิ่งมาแบบอยู่ ร่วมกันเพราะว่า <laughs> มันจะรับน้ำหนักไม่ไหวเนาะเราก็เอา น็อตของเมทัลชีตนะครับสันไทยเอามาให้พี่ช่างเนาะจำนวน3อัน3ชิ้นหรือเปล่า
2-3 ชิ้น
2-3 ชิ้นนะครับผมเอาวางไว้ตรงนี้นะครับพี่ช่างนะ คือปัญหาของหลังคาตัวนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรล่ะครับ
การซีลเขาไม่ถูกวิธีใช้การซีลไม่ถูกวิธีแล้วก็ ตัวซีล มันไม่ใช่เนื้องานอะ เอาตัวซีลไม่ถูกกับเนื้องานมาใช้
ครับ
ก็เลยทำให้ร่อนเผยอ
อืม
นี่ ที่มันร่อนเผยอออก
โอ้โอ้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้อันนี้เขาใช้แบบตัวซีลอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
มันจะประมาณคล้ายๆกาวตะปู
กาวตะปูนะ
มันไม่ใช่ตัวมาซีลรั่ว
ใช่ครับทำงานไม่ถูกประเภทใช่ไหมครับ
ใช้วัสดุไม่ถูก
วัสดุผิดประเภทนะครับแล้วเราต้องใช้อะไรเหรอครับในการซีลแบบนี้
ผิดประเภท เราต้องเลาะออกแล้วก็เอาตัวซีลตัวใหม่มาซีล
อืม
ให้ใช้ให้มันถูกประเภท
ครับผม แล้วผมขอดูได้ครับว่าพี่ช่างเอาอะไรมาซีลนะ
ได้ครับได้ พวก เขาเสียบปลั๊กนี่นะ
นี่นะครับ
ฝนสิมาอีกแล้วบาดนี้โอ้
ใช้ ซิลิโคนชนิดไร้กรด นี่เป็นอย่างนี้ราคา110 บาทนะครับ เราก็ต้องใช้มันถูกประเภทเนาะถ้าเกิดใช้ผิดประเภทเราก็จะทำให้ ตัวหลังคาตัวในส่วนนี้มันผุมันร่อนมันพังนะครับ ทำให้ น้ำมันรั่วมันซึมเนาะเราก็มาแก้ไขให้ในส่วนของเจ้าของบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็ทำเต็มที่เนาะ ทำเต็มที่ นี่ ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ จริงๆมันโหมันรั่วมันซึมหลายที่มากเลยนะจากที่ฟังที่แบบ คุณแม่เจ้าของบ้านบอกมานะครับ แบบโหมาแบบ อย่างนี้เลยแล้วก็ในส่วนที่เราได้รับทำปูกระเบื้องนะจะอยู่ตรงบ้านในส่วนนั้นนะครับนี่เห็นไหมคือผมไม่ได้ถ่ายในส่วนของตอน เทพื้นนะครับเทพื้นเราเทกัน3คนนะ คือกำไรมันจะไปอยู่ไหนนะครับถ้าเกิดเราไปจ้างคนนี้ก็ประมาณ 5,000 เนาะ แต่ว่าเราทำกัน3คนก็ยาลุยยาสุก กันซะหน่อยนะครับ แย่แล้วครับทุกคนตอนนี้ เกิดปัญหาใหญ่ละ ฝนครับ ฝน ตอนนี้มันรินด้วยใช่ไหมครับพี่ช่าง
มาแล้วครับ
แย่แล้วครับในเรื่องการทำหลังคานะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราต้องอยู่กับไฟฟ้าด้วยนะครับพี่ช่างเขาจับน็อตละ แล้วทีนี้ฝนริน ปัญหาใหญ่ แต่ก็ เราก็ต้องรีบทำรีบเสร็จนะครับแล้วก็พอจะได้ไปบางส่วนอยู่อะ แย่ละ แย่ละแย่ละทุกคนเป็นกำลังใจช่วยด้วยนะครับว่า <laughs> เนี่ย มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ พี่ช่างเจาะรู นี่ครับ
เก็บรายละเอียดที่เขาทำไว้ แล้วค่อย ใช้ตัวซีลใหม่
เราจะซีลทับตรงที่เขาแบบซีลไว้นะครับอ๋อ
ใช่ จะได้ใช้ใบขัดออกก่อน
นี่ครับ โอ้ฝนก็ตก แล้วก็งานก็ต้องทำนะครับ <laughs> ถ้าเกิดเราไม่ทำบริษัทก็ไม่มีกำไรนะ ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับสำหรับสตาร์ทอัพช่างก่อสร้างนะแล้วก็ เติบโตไปด้วยกันนะครับสำหรับคนที่อยากที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสตาร์ทอัพช่างก่อสร้างนะครับก็สามารถที่จะ หาลูกค้ามาแล้วทีเนี้ยพอหามาได้แล้วก็ให้ค่านายหน้าคุณ 10,000 บาทนะครับยิ่งหามาได้10หลังก็ได้ไป100,000หามาได้5หลังก็ได้ไป 50,000นะครับ ก็กระจายรายได้ช่วยๆกันนะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นที่ผมได้มาทำนะก็เพราะส่วนนี้อยากให้ทุกคนนะได้กระจายรายได้ซึ่งกันและกันแล้วก็ผมก็ทำไม่ได้แพงนะทำไม่ได้แพงเพื่อที่จะให้สำหรับชนชั้นแบบ สูงกลางล่างได้อยู่ในทั่วทุกที่แบบทุกคนก็สามารถมีบ้านได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะไปกู้มาผ่อนบ้านนี่มันก็โอ้โหมันก็สำหรับคนที่ ไม่ได้มีกำลังในระยะยาวขนาดนั้นมันก็จะเป็นปัญหาได้นะครับ อันนี้เราก็ใช้ลูกหมูในการขัดนะครับใช่ไหมครับพี่ช่าง
ตัวเก่ามันจะสะอาดออก
ครับเราก็ต้องใช้เครื่องนะถ้าใช้มือขัดก็ไม่ได้นะ ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้วแต่เราก็ยังทำอยู่ ขัดในส่วนที่ เราจะซีลไม่ได้นะครับ หลังพี่ช่างเริ่มเปียกแล้ว นี่เปียกมาแล้วหน้าจอผมก็เปียกแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างนี้การซีลของเราก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพนะแต่ผมขอเก็บของพวกนี้ เอามาไว้ในส่วนของที่มันยังมีร่มหน่อยๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ทรัพย์สินของเราเสียหายเนาะ เรียบร้อยครับ ฝนตก ทำงานไม่ได้เลยทีนี้แต่ว่าเราก็ต้องรอฝนหายนะอาจ จะทำได้นะครับเราก็ต้องรอดูต่อไปเนาะปัญหาอีกแล้ว EP 2ของเรา จากทรงแล้วนะครับน่าจะไม่ทำงานแล้วเราก็ต้อง ฝ่าฝน ลงไปพักตรงที่พักนะครับคือ ที่มันทำไม่ได้เพราะมันเป็นกับหลายๆอย่างครับทั้งมันเป็นไปกับมันทำไมถึงทำไม่ได้บ้างครับ
มันเปียกมันตัวซีลมันไม่เกาะ ทำออกมาแล้ว <coughs> มันจะไม่เต็มร้อย
ใช่ครับคือถ้าเกิดฝืนทำต่อไปก็มีแต่จะรั่วเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็เราต้องใช้สว่านต้องใช้ตัวขัดด้วยเนาะเป็นไฟฟ้านะครับเราก็ต้องหยุดพักไปก่อนเนาะสำหรับตอนนี้นะเราก็จะลงไปกันอย่างนี้เลย เอ้ย <laughs> ไปครับพี่ช่างไปครับ พี่ช่างเปิดก่อนนะครับ <laughs> นินจา จริงๆคือเราก็ดูไปด้วยกินข้าวไปด้วยก็ได้นะ อืม อืม จิ๋ว ตอนขึ้นว่ายากแล้วนะเขาบอกว่า ตอนลงอ่ะยากโอ้ยตอนลงอ่ะยากกว่านะ พี่ช่างเหรอ <laughs> นี่ครับ แล้วก็ลืมบอกนะพี่ช่างเราค่อนข้างที่จะ สุขภาพขาไม่แข็งแรงนะครับ <laughs> หมา เห่า เอ้ยไอตัวเล็กลงไปตรงนู้น ทุกคนเห็นไหม นะ เข้าไปในบ้านหลังนู้นแล้วจริงๆเป็น หมาของเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับนะ
ออกได้
เออ จริงๆฝนก็เริ่มแบบอันนี้นะแต่ก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีเนาะ
ต้องแห้ง
คือต่อให้ฝนหยุดเราก็ยังทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ พื้นผิวมันต้องแห้ง
พื้นผิวต้องแห้งนะครับ ถ้าพื้นผิวมันยังเปียกๆชื้นๆอยู่อะไรอย่างนี้มันก็
ตัวซีลไม่เกาะ
ตัวซีลก็จะไม่เกาะนะครับ ตามที่พี่ช่างบอก
มันไม่ได้ 100%
ครับ ต่อให้เราอันนี้ไปเช็ดเป็นนู่นนี่นั่นมันก็ยังมีความชื้นเกาะอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ เสียอุปกรณ์เปล่าๆ
ใช่ครับใช่ใช่ นะ ฮึบ เราต้องเดินมาตรงขอบๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มัน ล้มเหลว คือหมายถึงผมล้ม <laughs> เรามาดูพี่ช่างก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ลงได้ไหม <laughs> ปิดกล้องก่อนนะครับ ทุกคนคือ เราต้องช่วยพี่ช่างก่อนนะครับ ตอนนี้ได้ต่อบันไดให้พี่ช่าง ลงไปแล้วนะ อย่างนี้ครับ โอ้โหคุณโรมีด้วย <laughs> หัวเปียกมาแล้วนะครับ แย่ละ <laughs> สำหรับสตาร์ทอัพช่างก่อสร้างนะครับ เราก็ต้องขอหยุดเนาะ เพราะว่าฝนมันตก แล้วถ้าเกิดเราไปดูพยากรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะแคปขึ้นปุ๊บตรงนี้ เพราะว่า มันตกตั้งแต่เที่ยงแล้วแบบลากยาวลงไปเลยครับ แล้วพรุ่งนี้ก็ตกอีกในช่วงเที่ยงถึงแบบจนค่ำเลย คือมันทำงานไม่ได้จริงๆครับ ทุกอย่างมันติดขัดไปหมดเนาะ พี่ช่างคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ
คือถ้าหน้างานเป็นแบบนี้ทำไปมันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพหรอก เสียเวลาเปล่า
ใช่ครับ
ปูกระเบื้องก็ไม่ได้พื้นชื้นแฉะ
เราก็
<coughs> มันทำงานอยู่ในที่โล่งเนี่ยมันลำบากถ้าเกิดฝนตกมันไม่เหมือนอยู่ในที่ร่ม เหมือนขึ้น ทำหลังคาอย่างนี้มันก็อยู่ที่โล่ง ฝนตกอย่างนี้มันก็ทำไม่ได้เหมือนปูกระเบื้องอย่างนี้เราปูอยู่ที่โล่ง ฝนตกมันก็ทำไม่ได้ ถึงฝนหยุดตกพื้นมันก็ชื้นก็แฉะ การวางปูนการย้ายปูนเราก็ไม่ได้ประสิทธิภาพ
นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้เราเลยต้องยอมล่าถอยออกไปก่อน เพื่อไปตั้งหลักแล้วก็กลับมาสู้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สตาร์ทอัพ ช่างก่อสร้าง EP 2 ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้ติดตาม EP 3 นะครับ ว่าเนี่ยเรื่องราวของเราจะเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็จะมีส่วนที่ตัดแยกออกไปเป็นแบบ เป็นไฮไลท์ในช่วงแต่ละตอนนะครับ โอเค
Mine, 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 oh mine, oh, I'm gonna take it, I'm gonna keep it, I'm gonna go and run away then ride.
I'm gonna ride, ride into the sky.